สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นกจะมาสอนถักกระเป๋าป๊อปคอร์นนะคะเป็นกระเป๋าป๊อปคอร์นลูกเล็กนะคะสำหรับกระเป๋าใบนี้นกถักจากไหมอูด้งนะคะหลังจากที่เพื่อนได้ดูคลิปนี้แล้วช่วยกดไลค์กดแชร์แบ่งปันความรู้นี้ให้กับเพื่อนๆคนอื่นได้ดูด้วยนะคะถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มถักกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีไหมอูด้งไหมหนึ่งม้วนหนักประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้ากรัมนกใช้อยู่สองม้วนซับในสำเร็จขนาดรอบปากยี่สิบหกนิ้วโครเชต์ที่ใช้ สี่จุดห้า มิลในการถัก ก่อนที่เราจะเริ่มถักนกขออธิบาย pattern ของก้นกระเป๋าก่อนนะคะเราจะถักโซ่ ทั้งหมดสามสิบโซ่สัญลักษณ์ที่เป็นตัว V ตรงมุมทั้งสองข้างตรงนี้คือ ในหนึ่งหลักถัก X ลงไปสองครั้งถ้าเป็นขีดแบบนี้คือสัญลักษณ์คือ X นะคะนกเขียน pattern ตรงมุมให้มันดูง่ายนะคะอันนี้ก็จะเป็น X นะคะ เราจะเริ่ม ถัก ขยายตรงมุมอันนี้คือมุมแรกกับมุมสุดท้ายเราจะถักซ้ำลงไป ห้า เอ็กซ์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะหรือเราจะถักโซ่ทั้งหมดสามสิบโซ่นกขอข้ามขั้นตอนการถักโซ่นะคะจากนั้นเราจะเริ่มถักอันนี้คือหลักที่สามสิบเราจะเริ่มถัก X ตัวนี้ก่อนนะคะ ถักโซ่หนึ่ง ถัก X ลงไปในหลักสุดท้ายก่อนหนึ่งหลัก จากนั้นถัก X บนทุกหลักนับไปให้ได้ยี่สิบแปดหลัก พอเราถัก X มาได้ยี่สิบแปดหลักเสร็จแล้วจากนั้นในหลักสุดท้ายคือตรงนี้นะคะเราก็จะถัก X ลงไปห้าหลักหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถักซ้ำในหลักเดียวกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจากนั้นเราก็จะถัก X ให้ตรงกับอีกข้างหนึ่งทั้งหมดยี่สิบแปดหลักมาจนถึงจุดเริ่มต้น พอเราถัก X มาได้ยี่สิบแปดหลักเสร็จแล้วนะคะจากนั้นเราจะมาถัก X อีกตรงมุมนะคะอีกสี่หลักหนึ่ง สอง สาม สี่เพราะเราถักหลักแรกไปก่อนแล้วนะคะถักซ้ำในหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่มันจะรวมกับที่เราถัก X หลักแรกเป็นห้าจากนั้นถักเลื่อนห่วงจบแถว อันนี้ก็จะเป็นแถวที่หนึ่ง ต่อไปแถวที่สองตรงที่สีฟ้า เราก็จะถัก X ในหลักแรกนะคะ หลักตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ที่ตำแหน่งตรงสีส้ม ถัก X ซ้ำลงไปสองหลัก ถักสองหลักนี้ก่อน จากนั้นถัก X ไปจนสุดแถว ยี่สิบแปด นับไปให้ได้ ยี่สิบแปด จนสุดแถว พอถักมาจนสุดมุมเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราตรงตำแหน่งแถวที่แถวล่างเราจะถัก X ห้าหลัก เราก็จะถัก V V คือถักซ้ำในหลักเดียวกันทั้งหมด ห้า หลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอเราถักมาจนครบห้าหลักเสร็จแล้ว จากนั้นเราก็ถัก X ให้ตรงกับแถวล่างทั้งหมด ยี่สิบแปด หลัก พอถักมาจนถึงจุดเริ่มต้นนะคะ เราก็จะถักซ้ำอีกสี่หลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ เพราะว่าเราถักไปก่อนแล้ว หนึ่งหลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ มาถักเลื่อนห่วงจบแถวติดกับหลักนี้นะคะ เราก็จะได้ก้นกระเป๋าแถวที่สอง พอถักก้นกระเป๋ามาจนสุดแถวเสร็จแล้ว จากนั้นนะคะ มันจะมาจบตรงนี้นะคะ มันจะมาจบตรงนี้ พอขึ้นแถวใหม่เราจะเริ่มถักลายขึ้นไปนะคะ ให้เลื่อนห่วงมาอยู่ตรงตำแหน่งนี้ แล้วเริ่มถัก X หลักแรก หลังจากที่เราถักเลื่อนห่วงจบแถว พลิกกลับถักเลื่อนห่วงมาด้านหน้าอีกหนึ่งหลัก แล้วเริ่มถักลาย ถักโซ่หนึ่ง แล้วก็ถัก X ในหลักถัดไปนะคะ จากนั้นพันหัวเข็มสองครั้ง แล้วแทงหัวเข็มลงในหลักถัดไป ปลดไหมออกทีละสองห่วงสามครั้ง หนึ่ง สอง สาม มันจะเป็นพอสองคอนะคะ จากนั้นถักสลับกับ x หนึ่ง พอสองพอสองคอพันหัวเข็มสองครั้ง และปลดไหมออกทีละสองห่วง สามครั้ง ถักสลับกัน ตัวนี้จะไม่มีตัวเพิ่มหลักนะคะ เราก็จะถัก x หนึ่ง พอสองคอหนึ่ง ถักสลับกันจนครบรอบ ถ้าดูจากแพทเทิร์นตรงนี้ มันจะถักพอสองคอ เดี๋ยวนะคะ นกให้ดูชัดๆ ย้อนกลับมาแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันจะถักพลิกกลับ เริ่มจาก x พอสองคอ x พอสองคอถักสลับกัน แล้วก็วนมาจนถึงจุดเริ่มต้น พอเราถักมาจนครบรอบนะคะ มันจะจบที่พอสองคอเป็นหลักสุดท้าย แล้วก็มาถักเลื่อนห่วงจบแถวตรงตำแหน่งที่เราถัก x นะคะ ถ้าพลิกกลับมามันจะเป็นลูกป๊อปคอร์นเล็กๆแบบนี้ มันจะได้ลูกป๊อปคอร์นทั้งหมด สามสิบแปด ลูกนะคะ แล้วก็จำนวนหลักก็จะมีอยู่ทั้งหมด เจ็ดสิบหก หลัก จากนั้นเราจะถักแถวต่อไป ถักโซ่หนึ่งแล้วพลิกกลับ ป๊อป ถ้าเป็นแบบป๊อปคอร์นนะคะ หรือว่าเม็ดข้าวโพดเราก็จะถักด้านใน พอเราจะถัก X เราก็จะพลิกกลับมาด้านนอก ถัก X บนทุกหลักให้ได้จำนวนหลักทั้งหมด เจ็ดสิบหก หลักนะคะพอถักมาจนครบรอบถักเลื่อนห่วงจบแถว แถวต่อไปเราก็จะถักเหมือนแถวที่หนึ่งนะคะ อันนี้นับเป็นแถวที่หนึ่งที่ถักป๊อปคอร์นเล็ก แล้วก็ถัก X หนึ่งแถว ต่อไปแถวต่อไปถักโซ่หนึ่ง แล้วก็ถัก X หนึ่ง จากนั้นถักพอสองคอ หลักมันจะตรงกับแถวล่างนะคะถักสลับกันเหมือนเดิม x หนึ่ง พอสองคอหนึ่ง ถักสลับกัน จะสังเกตด้านหน้าลูกป๊อปคอร์นมันจะตรงกันนะคะเราก็ถักในรูปแบบเดียวกันจนครบรอบพอถักป๊อปคอร์นได้หนึ่งแถวเราก็พลิกกลับถัก X อีกหนึ่งแถวถักสลับกันขึ้นไปเรื่อยๆเราจะถักสลับกันป๊อปคอร์นหนึ่งแถวแล้วก็ X หนึ่งแถวของนกถักป๊อปคอร์นนะคะทั้งหมดนับเป็นลูกแบบนี้ทั้งหมดสิบเอ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดลูกนะคะ จากนั้นในแถวสุดท้ายหลังจากที่ถักป๊อปคอร์นแถวสุดท้ายเสร็จแล้วเราก็จะถัก X อีกหนึ่งแถวตัดเก็บซ่อนปลายไหมเลยนะคะ ต่อไปเราจะมาถักสายทั้งสองข้างนะคะ เราจะถักให้มันตรงกับสองลูกด้านข้างป๊อปคอร์นแบบนี้นะคะ แล้วเริ่มถักด้านใน เราจะเริ่มต่อตรงนี้นะคะถักให้มันตรงระหว่าง x x ตรงนี้หนึ่งหลัก เกี่ยวไหมขึ้นมาถักโซ่หนึ่ง x หนึ่ง จากนั้นถักป๊อปคอร์นโดยการพันหัวเข็มสองครั้ง ให้ลูกป๊อปคอร์นมันตรงกับแถวล่างนะคะถัก x หนึ่ง ป๊อปคอร์นหนึ่งหรือว่าพอสองคอนะคะ แล้วก็ x หนึ่ง มันจะมีอยู่ทั้งหมดห้าหลัก พอขึ้นแถวต่อไปดึงให้ยืดนิดนึงนะคะ แล้วพลิกกลับ เราจะถักพลิกกลับไปมาสำหรับสาย ให้มันตรงกับแถวล่างนะคะ อันนี้ตรงตำแหน่งสาย อันนี้ตัวกระเป๋า ถัก x ไปทั้งหมดห้าหลัก ตรงนี้ดึงให้มันยืดนิดนึงนะคะ ให้มันตรงกับที่เราถักมา เวลาเราขึ้นแถวต่อไปเราก็ดึงขึ้นนิดนึง ไม่ต้องถักโซ่หนึ่งแล้วพลิกกลับเริ่มถัก x ต่อ x หนึ่ง พอสองคอ หนึ่งหลัก x หนึ่ง พอสองคอ หนึ่งหลัก จบที่ x ด้านข้างหนึ่งหลัก พลิกกลับเราก็ถัก x ไปห้าหลัก เราก็จะได้สายที่มันตรงแนวกับตัวกระเป๋า เราจะถักสายกระเป๋าพลิกกลับไปมาให้ได้ตามความยาวที่เราต้องการของนกนับเป็นแบบนี้นะคะ เป็นลูกแบบนี้ทั้งหมด สิบเก้า ลูกสำหรับข้างนี้เราจะจบที่เราถักลูกป๊อปคอร์นนะคะ หรือว่าพอสองคอเป็นแถวสุดท้ายไม่ถัก X นะคะ จากนั้นอีกข้างหนึ่งเราก็ถักในรูปแบบเดียวกันต่อไหมแบบเดียวกัน ข้างนี้ก็ถัก สิบเก้า แต่จะจบที่ X เป็นแถวสุดท้ายเหลือปลายไหมไว้สำหรับเย็บนะคะ เราจะถักสองข้างแบบนี้แล้วก็มาเย็บตรงกลาง จากนั้นเราจะใช้เข็มสอดหรือเข็มเย็บไหมพรมนะคะ เย็บให้ชิ้นงานติดกัน สายมันติดกันนะคะ พอเย็บติดกันเสร็จแล้วตัดเก็บซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อย หลังจากที่เราเย็บสายเสร็จแล้วนะคะสำหรับตัวกระเป๋านะคะ ชิ้นงานกระเป๋าก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย จะได้ขนาดสำเร็จของรอบปากกระเป๋าอยู่ที่ ยี่สิบหก นิ้วนะคะ ความสูงอยู่ที่ มาถึงก้นกระเป๋าตรงนี้ประมาณ สิบ นิ้ว
จากนั้นนะคะ นกจะใส่ซับในสำหรับซับในนกก็จะใช้ซับในสำเร็จรอบปาก ยี่สิบหก นิ้วนะคะ วิธีใส่เราจะพลิกเอาด้านผิดออกนะคะ เอาด้านถูกไว้ด้านในแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาซับในสวมเข้าไปในรูปแบบนี้ แล้วก็ใช้วิธีสอยด้ายพร้อมเข็มสอยเย็บซับในให้ติดกับขอบกระเป๋าวิธีเย็บแบบนี้มันจะง่ายนะคะ หลังจากที่เราเย็บเสร็จแล้ว เราก็จะพลิกเอาด้าน ถูกออก
หลังจากที่เราเย็บซับในเสร็จเพื่อนๆก็ถักตุ๊กตาพวงกุญแจมาห้อยติดตกแต่งเพื่อเพิ่มสีสันให้กับกระเป๋าก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ยังไงเพื่อนๆลองถักกันดูนะคะ หลังจากที่เพื่อนๆได้ดูคลิปนี้แล้วช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดดูคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ